สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันพุธที่ 30 ตุลาคมนะคะสำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำปิดไปที่บริเวณ 1,343.69 นะคะ ลดลงไป 7.90 เหรียญนะคะ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,340 ถึง 1,360 นะคะ ราคาปรับตัวลดลงนะคะ จากแรงขายทำกำไร เมื่อไม่สามารถผ่านแนวต้านบริเวณ 1,360 ขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ค่าเงิน US ดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้น ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาเมื่อวานก็ออกมาค่อนข้าง mix นะคะ มีบางตัวดีบางตัวไม่ดีนะคะ ที่ไม่ดีก็คือดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะ ที่ลดลงไปนะคะ อยู่ที่ระดับ 71.2 นะคะ จาก 80.2 นะคะ ลดลงค่อนข้างมาก แต่ที่ดีก็คือยอดค้าปลีกไม่รวมยานพาหนะนะคะ ที่เพิ่มขึ้น 0.4% เท่ากับคาดการณ์ ยอดสต็อก สินค้าภาคธุรกิจอยู่ที่ 0.3% เท่ากับคาดการณ์ จากตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศก็ยังแสดงว่าประชาชนมีการใช้จ่ายที่แข็งแกร่งนะคะ นักลงทุนก็เลยขายทำกำไรทองคำออกมาสำหรับในคืนนี้ก็จะมีการประชุม FOMC เป็นวันที่ 2 นะคะ แล้วก็จะมีการแถลงการของเฟดออกมานะคะ ในช่วงตีหนึ่งของคืนนี้นะคะ ซึ่งก็ตลาดปิดไปแล้วก็จะมีผลในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับ การประชุมเฟดเราก็ยังส่วนใหญ่ก็มองกันนะคะ ว่าจะคงมาตรการ QE ไว้ในระดับเดิมนะคะ แต่ว่าอาจจะมีแรงขายจาก Sell on Fact นะคะ หรืออาจจะมีประเด็นคำแถลงการของเฟดเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นทั้งแรงซื้อหรือว่าแรงขายก็ได้ ก็อาจจะทำให้มีความผันผวนได้นะคะ ส่วนประเด็นอื่นๆนะคะ ในเอเชียก็มีธนาคารกลางอินเดียปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงสู่ระดับ 7.75% นะคะ จากเดิมที่ 7.5% แล้วก็ทาง IMF นะคะ เรียกร้องให้ญี่ปุ่นดำเนินมาตรการส่งเสริมการฟื้นฟูทางการคลัง โดยไม่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะคะ ขณะที่ก็IMF แสดงความวิตกเกี่ยวกับหนี้สินที่พอกพูนมากขึ้นของญี่ปุ่นด้วยนะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ประกาศเมื่อคืนนะคะ ก็ออกมาค่อนข้างมากนะคะ ผสมผสานกันไป ดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะ ที่ไม่ดีก็คือดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะ ส่วนภาพกราฟราคาทองคำนะคะ จะเห็นว่าหลังจากที่ขึ้นไปไฮบริเวณ 1,360 แล้วนะคะ ก็มีแรงขายทำกำไรออกมานะคะ ตอนนี้ก็ยังยืนบริเวณ 1,340 ได้นะคะ เราก็แนะนำว่าถ้าหากหลุด 1,340 เนี่ยอาจจะเปิด short เล่นสั้นๆได้นะคะ แนวรับก็มีที่บริเวณ 1,330 1,320 แล้วก็ 1,315 ซึ่งถ้าหากว่าหลุดบริเวณ 1,320 ถึง 1,030 1,315 ลงมาเนี่ยอาจจะลงมาได้แรงนะคะ ถึงบริเวณ 1,300 1,285 ได้นะคะ ส่วน ถ้าหากไม่หลุดนะคะ ไม่หลุด 1,320 เนี่ยก็อาจจะปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังให้ รอเปิดลองนะคะ บริเวณแนวรับนะคะ แนวรับต่างๆที่ให้ไว้นะคะ แต่ถ้าหลุด 1,340 ก็คือเปิด short เล่นสั้นๆได้นะคะ แนวรับวันนี้นะคะก็คือบริเวณ 1,330 1,320 แล้วก็ 1,315 แนวต้าน 1,360 แล้วก็ 1,370 ส่วนดาวโจนส์นะคะ เมื่อคืนก็ปิดบวกได้ถึง 111 จุดนะคะ ก็เป็นในเรื่องที่คาดการณ์ว่าเฟดจะคงมาตรการ QE ต่อไปอีกหลายเดือนนะคะ แล้ว ก็มีผลจากการทะยานขึ้นของหุ้น IBM ด้วยนะคะ ส่วนราคาน้ำมันดิบทั้ง ใน NYMEX แล้วก็ Brent นะคะ ปรับตัวลดลง อันนี้ก็เนื่องมาจาก ตลาดคาดการณ์ว่าลิเบียอาจจะลดการส่งออกเป็นเพียงช่วงสั้นๆเท่านั้นนะคะ ค่าเงินยูโรค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะคะ iShare กับ SPDR ถือเท่าเดิม มาดู silver กันนะคะ silver ก็ เริ่มฟอร์มตัวเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งเป็น pattern การพักตัวรูปแบบหนึ่งนะคะ เพื่อเลือกทิศทางในระยะถัดไป ก็มีแนวรับที่บริเวณ 22.2 แล้วก็ 21.8 นะคะ แนวต้าน 22.8 แล้วก็ 23.2 ส่วน ค่าเงินบาทนะคะ ก็เคลื่อนไหว sideway ในกรอบแคบนะคะ มีแนวรับที่บริเวณ 31 แล้วก็ 30.8 นะคะ แนวต้านที่บริเวณ 31.2 แล้วก็ 31.4 ส่วน ICE Brent นะคะ หลังจากที่ Brent ปรับตัวลดลงนะคะ ก็คือมีการขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณเส้น moving average 200 แล้วก็ปรับตัวลดลงมานะคะ เรายังมองว่ามีโอกาสที่จะปรับขึ้นต่อได้ถ้าหากว่าราคาสามารถยืนเหนือ 108 ได้ แนวรับมีที่ 108.2 แล้วก็ 107.6 แนวต้านที่ 109 แล้วก็ 109.8 ส่วนเซ็ต50นะคะ ก็สร้างกรอบ sideway แกว่งตัวรอข่าว QE ในคืนนี้นะคะ โดยมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนไหวในทิศทางบวกตามดัชนีหุ้นตลาดอื่นๆนะคะ เนื่องจากคาดว่าเฟดจะคง QE ไว้เช่นเดิม แต่ความเสี่ยงที่จะร่วงลงแรงๆก็ยังมีอยู่นะคะ ก็รอดูการปรับขึ้นบริเวณ 1,000 จุดนะคะ อาจจะมีแรงขายทำกำไรแล้วก็ร่วงลงมาแรงได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็เลยให้ trading short นะคะ ในระดับที่ราคาขึ้นไปถึง 1,000 จุด แนวรับก็มี 977 966 นะคะ แนวต้าน 1,000 แล้วก็ 1,010 จุดนะคะ ส่วน ประเด็นเรื่องพรบนิรโทษกรรมนะคะ ก็ สภานัดประชุมวันที่ 31 ตุลาแล้วก็1 พฤศจิกายนนะคะ เพื่อจะ พิจารณาวาระ 2 แล้วก็อาจจะ ลงมติวาระ 3 ต่อทันทีในวันที่ 2 พฤศจิกายน ซึ่งทำให้ประเด็นทางด้านการเมืองในขณะนี้เนี่ยร้อนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ในวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ